ท่านผู้ชมครับจากการสำรวจลุ่มน้ำปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชจากภาพถ่ายดาวเทียมของ NASA นะครับพบว่าระบบนิเวศหลายจุดอยู่ในภาวะวิกฤตครับส่วนหนึ่งถูกตั้งข้อสังเกตนะครับเป็นไปได้ไหมเกี่ยวข้องกับการสร้างประตูระบายน้ำและการขุดลอกที่ไม่เหมาะสมหรือไม่ครับ
มาจากทาง NASA นะครับของ Copernicus ตัวนี้นะครับ
ภาพดาวเทียมแสดงผลลุ่มน้ำปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นสายสีเขียว จากระบบคอปเปอร์นิคัสขององค์การ NASA ที่ศูนย์ความเป็นเลิศนิเวศวิทยาพยากรณ์และการจัดการ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นำมาใช้ติดตามความเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์และนิเวศ ผู้อำนวยการศูนย์อธิบายว่าเส้นสีเขียวตลอดลุ่มน้ำปากพนัง ระยะทางยาวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร หลายจุดเป็นสีเขียวอมฟ้า แสดงว่าแม่น้ำสายนี้ถูกรุกรานด้วยวัชพืช มีความตื้นเขินในระดับรุนแรง ซึ่งหมายถึงความสูญเสียสภาพในระบบนิเวศ ทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็ม และน้ำเปรี้ยวที่ซับซ้อน จนส่งผลกระทบทั้งระบบ
เส้นนี้มันมีทั้งป่าพรุมีทั้งอะไรต่างๆเนี่ยรวมไปถึงมันเป็นต้นต้นของทะเลน้อยด้วยใช่ไหมครับที่ไล่ลงมาข้างล่างและตรงนี้ถ้าเกิดมีปัญหามันมีปัญหาทั้ง ทั้งหมดทั้งยวงนะครับ รวมทั้งด้านบนเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีโครงการซึ่ง ไปเขาเรียกอะไรไปพยายามจะไปจัดการ น้ำจืดน้ำเค็มนะครับก็คือตัวประตูระบายน้ำที่ปากพนังที่ใหญ่ๆเนี่ยนะครับตัวประตูระบายน้ำเนี่ยโดย concept เราออกแบบมาดีนะครับมีการจัดการได้นะครับ แบ่งโซนน้ำจืดน้ำเค็มแล้วก็ regulate น้ำนะครับซึ่งโดยทฤษฎีแล้วถ้าทำดีเนี่ยมันจะรักษาเรื่องเนี่ยนิเวศไหลน้ำได้ นะครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องการจัดการนะครับทำให้ผลกระทบมีเยอะนะครับ
ผักตบชวาปริมาณมหาศาลเหนือประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์เป็นเพียงจุดเดียวที่หน่วยงานราชการเร่งระดมเครื่องจักรหนักเข้ารื้อถอนออกจากพื้นที่ แต่เมื่อสำรวจลำคลองสาขาในพื้นที่ชั้นในลุ่มน้ำปากพนัง ทั้งโซนตำบลเกาะทวด ตำบลชะเมา กลับมีสภาพไม่ต่างกัน วัชพืชครอบคลุมผิวน้ำทั้งหมด ชาวบ้านริมคลองตำบลชะเมาบอกเล่าว่า ตามคลองสายย่อยมีความเปลี่ยนแปลงไปมากจากอดีตที่นี่เป็นคลองน้ำไหล สามารถนำน้ำมาใช้ในพื้นที่การเกษตรได้ แต่หลังจากมีการทำประตูน้ำ ในคลองสายเล็กสายน้อย กลายเป็นที่สะสมของวัชพืช หากต้องการใช้น้ำก็ต้องลงไปรื้อวัชพืชออกเอง
พอก็หลอกเสร็จแล้วให้ให้มีไอ้พวกติดบ้านก็ได้ให้เขา ช่วยรักษาคือฉีดยามั่งเลยเก็บไปดูแล
ครับ
ถึงนี้มันไม่มีใครดูแลบอกเขาเสร็จแล้วคือเขาไปเลย
อืม
ปะนั่น
ปก ปกติเขา กี่ปีแต่เขาหลอกสักที
ปลูกทีได้ไหมไอ้
อืมไอ้นี่ก็
ปลูกทีได้ไหมลุง
หลายปี
หลายปีครับ
ร้อยปีนะ
สาหร่ายพวกพืชน้ำนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนภาพ
ข้อเสนอของนักวิชาการระบุว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องใหญ่เป็นเมกะโปรเจกต์ แต่การแก้ปัญหามองว่าควรทำในระดับไมโคร แยกย่อยไปตามคลองสาขาต่างๆ โดยใช้ข้อมูลทางวิชาการเป็นหลัก นำเทคโนโลยีมาใช้อย่างเหมาะสม และปรับใช้เป็นเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชน ให้มองว่าวัชพืชไม่ใช่ขยะ แต่เป็นต้นทุนเพื่อดึงดูดความร่วมมือจากชาวบ้านในพื้นที่
มันคือเงินนะจริงๆแล้วอันนี้เรามองในแง่ของว่าในอนาคตเนี่ยเป็น green economy ตัวนี้จะดึง กลับมา circular นะถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เกิดธุรกิจในชุมชนต่างๆเนี่ยดูเอาตัวนี้มาใช้ประโยชน์ให้ได้นะครับก็ผมก็เป็นห่วงเยอะนะครับเพราะว่าตอนที่ผมไปดูเนี่ยพรุควนเคร็งเนี่ยมันคือมันคือต้นกำเนิดของ ทะเลต้องทะเลน้อยไล่ลงมาด้านล่างนะครับมันเป็นมันมองเป็น as a whole นะ as a system เนี่ยทั้งหมดมันคือ มันคือเชื่อมกันหมดนะครับถ้าข้างบนล่มสลายข้างล่างก็จะ ไม่รอดเหมือนกันนะ
ทางนี้ระบบนิเวศในลุ่มน้ำปากพนังยังส่งผลครอบคลุมถึงพื้นที่อ่าวไทย และยังมีความเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และการรับมือเรื่องโลกร้อนที่เป็นปัญหาระดับโลก การแก้ปัญหาจึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และเริ่มดำเนินการทันที